ขอโทษครับขออภัยครับท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพครับ ไม่ทราบว่าเจอไหม อย่าถือสา acting ของลุงนะครับนะฮะ คุณพีระเอ็น มีแซ่ด้วยเนาะโอเคยินดีครับที่ได้รู้จักนะฮะ ผมมีคำถาม เสียงเดินทางในอวกาศ ได้ไหมครับ ตามที่เคยร่ำเรียนเขียนอ่านมาเนาะ แค่ สุญญากาศ เสียงก็ไม่สามารถเดินผ่านได้ นะมีการทดลองกันไม่ใช่เลย เอากระดิ่งเอาระฆัง ไว้ในบริเวณที่เป็นสุญญากาศเช่นว่าเป็นอุโมงค์เป็นถังใหญ่ๆก็แล้วกัน นะฮะและทำให้มันดังอยู่ตรงนั้นนะและเสียงมันก็ไม่สามารถออกมาภายนอกได้ นะเห็นไหมหรือ เอาเคาะระฆังอยู่ข้างนอก บีบแตรดังลั่นไปเลย ทั้งหวูดทั้งหวอมาเลย แต่ตัวคนก็ไปนั่งอยู่ในอาณาบริเวณที่เป็น ที่ที่ไม่มีอากาศเขาเรียกว่าสุญญากาศ นะคนที่นั่งอยู่ภายใน สุญญากาศจะไม่ได้ยินเสียงที่ว่านี้ที่มันดังผ่านไป เห็นไหม เห็นไหมฮะ ก็แปลว่าเป็นที่รู้จักกันทั้งโลกใบนี้ นะ เสียงเดินทางผ่าน อากาศไม่ได้ โอเคไหม ทางฝั่งลุง เดี๋ยวนะสรุปทางฝั่งโลกก่อน ฝั่งโลกอากาศ ก็ถือเป็นตัวนำของเสียง อากาศก็เหมือนกับสะพาน นะถ้าหากว่าปราศจากสะพาน นะปราศจากอากาศ เสียง ก็เดินทางผ่านไม่ได้เช่น ท่านอยู่บ้านท่านผมอยู่บ้านผม เห็นไหมฮะเห็นได้ว่าอากาศมันอยู่รอบตัวท่านอากาศอยู่รอบตัวผมพอแล้วผมพูดปุ๊บอากาศจากผมมันก็ผ่านไมโครโฟนนะผ่านอะไรต่างๆผ่านลำโพงบ้านท่าน เนี่ยเพราะมัน มีอากาศเป็นสะพานให้อยู่ ใช่นะมันยิ่งต่อเชื่อมกันได้นะครับแม้แต่ตะโกนข้ามฟากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยฝั่งนู้นก็ได้ยิน เห็นไหมเพราะมันมีอากาศอยู่ระหว่าง คนยืนฝั่งนู้นกับฝั่งเราเนี่ยนะฮะ พอได้นะครับในทางโลก ต้องใช้อากาศเป็นสะพานถ้าปราศจากอากาศก็ เสียงก็ไม่สามารถผ่านไปได้ นี่ แต่ภาษาลุงที่มันพลิกขั้วโลกอะ แสงกับ ความแสงกับเสียง เดินทางได้ ในเวลาเดียวกัน คือหรือว่ามีความเร็วเท่ากัน นะฮะจะอธิบายว่าไงลุง <laughs> ถ้าหากว่าพูดถึงแสง ในโลกนะ พอเวลามีอะไรอยู่ตรงกลางเช่นอากาศ หรือน้ำก็มีการสะท้อนมีการหักเห แต่ถ้าหากเป็นแสงอยู่ในอวกาศที่นี่ครับไม่มีคำว่าหักเห นะไอน์สไตน์เขาบอกว่าแสงเดินทางทางโค้งผิด ผิด ยังไงลุงก็บอกว่าผิด นะเพราะว่า นะ เขา คิดคำนวณเรื่องของทำไม ดวงจันทร์จึงมีความโน้มถ่วง เห็นไหม ทำไมดาวนพเคราะห์ต่างๆจึงมีความโน้มถ่วง หรือทำไมดวงอาทิตย์จึงมีความโน้มถ่วงและทำไมโลกจึงมีความโน้มถ่วง พอเวลาเขาตั้งคำถามนี้ทำไมโลกนี้จึงมีความโน้มถ่วง เขาก็พิสูจน์ความโน้มถ่วง ในเรื่องของ gravity graviton อะไรของเขาอะนะสรุปเลยความว่าไอ้ที่มีความโน้มถ่วงเพราะ อากาศ นะครับ เพราะอากาศ เพราะอากาศ อากาศอะไร อากาศ อากาศนะก็งงอีก โอ้ย เพราะ อวกาศเห็นไหมครับ อวกาศ นะ ไอ้ที่ดวงจันทร์มีความโน้มถ่วงเพราะว่าเป็นอิทธิพลของอวกาศ หรืออิทธิพลของแสงเดินทางเป็นทางโค้งนั่นเอง แสงที่มาจากดวงอาทิตย์ อะไรทำนองนั้นผมบอกก็ไม่ใช่เลย ใช่ไหมแปลว่าหักล้างวิชาการทางโลกย่อยยับ เอาไว้สักวันจะเขียนหนังสือให้อ่านกันนะครับตรงนี้ พูดคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ ที่บุญลุงบอกว่าแสง กับเสียง เดินทางด้วยความเร็วเท่ากัน หมายความว่าไง ก็แปลว่า ต้องอยู่ในอวกาศ นะครับ แสงกับเสียงเนี่ย มันจะออกมาพร้อมกัน